บางคน เขาก็ปฏิบัติ เขาก็บอกว่าที่ผมก็ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ว่างั้นนะ ผมก็นั่ง วันละสามสี่ชั่วโมงมาหลายปีแล้วว่าคงจะเป็นพระนั่นแหละ ก็ไม่เห็นว่าจะมีอย่างนี้นะว่า เข้าสมาบัติตลอดสามปีสี่ปีแล้วว่าอย่างนี้นะ ฟังโอ้เขาเขาก็ตั้งใจฟังกันเหมือนกัน เจ้าเจ้าหนึ่งก็ตั้งใจฟัง ช่วงที่จิต มันขาดไป ช่วงที่บอกว่า มันตัดสินปัญหาในมรรคในผล เจ้านี้ก็ฟังไปฟังไป ผมว่าสติมันขาดไปว่า เออก็ฟังก็ตั้งเขาก็สาธุนะนะเพราะต่างเขาคือคนต่างคนต่างความคิดนี่นะเขาคิดว่าในขณะนั้นในเวลาที่มัน ตัดสินปัญหานั้นก็คิดว่า มันดับไปเลยเพราะว่าตัวนั้นหายไปเลยก็คิดว่าสติขาดทำนองนั้นนะเออเขาเขาไม่ถึงกันนะเออคนละอย่างนะเขาก็เออสาธุตั้งใจฟัง นี่ก็ให้ให้ความวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มไม่เต็มหน่วยไง เออไม่งั้นปัญญามันไม่เกิดนะ จะมาเห็นเลยก็เชื่อเลยปัญญามันก็ไม่เกิดนะ มันต้องเป็นของใครของมันนะ อืมว่าเขาตั้งใจฟังดีนะ โอ้แต่ประเทศเรานี่เป็นเป็นวัดเลยนะเขียนพิมพ์ชื่อวัดชื่อวัดชื่อวัดเลย นั่นแหละ แต่ประเทศไทยเรานี่เงียบ วัดหายเงียบ เพ่งั้นนะเออ พระไม่ฟังเทศเลยเฮ้ยพระประเทศไทยนี่ พอดูลาภสักการะใน ประเทศไทยเรามีมากเนาะ อืม ประเทศเรานี่เราไปนี่โอ้ ถ้าไปทำบุญร้อยหนึ่งนี่ได้ได้ใบประกาศนียบัตรเป็นพันเลยนะ อันนั้นไปทำบุญนะ นี่เป็นหลายพันได้เลย เออไปนั่นน่ะ ไปพระธาตุพระเจ้าขี้หอม อืมแล้วก็ออกจาก พระธาตุอะไรล่ะพระธาตุ อะไรลืมแล้วจะไป อืมเขาเหมาเหมารถไปนะช่วงที่ไม่มีโควิดนั้น เอาคิดค่ารถสี่พัน สี่พันบาทไทยนี่แหละ อุ้ยเขาไม่ได้สนใจกีบเกือบเราก็ได้แล้วเห็นคนไทยไปนี่มันโอ้ยไม่ต้องไปห่วงนะ ไม่โอ้ยสี่พันกีบก็สบายดิ ว่าเที่ยวทั้งวันนั่นแหละเออ ไอ้นั่นก็ ก็ไปไอ้ ไปพระธาตุสองสองจุด อืม แต่ก็ คนเขาก็เยอะเหมือนกันนะ อืมคนเขาก็เยอะก็เหมือนประเทศไทยเรานี่แหละ ไปดูนะนะเขาก็บวงสรวงเซ่นไหว้มีการเหมือนกันนะ ถ่ายภาพมันก็เหมือนกันนั่นแหละมีการค้าขายของเออเข้าท่าไหม เอาไปนั่นแหละ แต่ว่าที่ชอบหน่อยก็คือมันเป็นท้อง ทุ่งท้องไร่ท้องนา เปรียบเหมือนสมัยที่เรา ยังเป็นเด็กโน่น จนหกสิบปีนะ <laughs> ประมาณนี้แหละเออต้องชอบงั้นนะวัวควายที่เต็มถนนนี่ไม่มีคำว่าเธอจะ ไอเดินรถนี่ไม่มีกั้นกลางนะไอ้ขับขับไปเลยแล้วไปเจอกันก็ค่อยหลบกันเอง <laughs> โอ้ยน่ากลัวนะ <laughs> มันไม่มีนะไม่มีเส้นตรงนี้นะไม่มีเส้นตรงนั้นนะ ขับไปเลยเออไปไปหลบกันเอง โอ้ยอย่างนี้เราจะหลบข้างไหนนะเขาขับพวงมาลัยซ้ายนะ เออ รถก็โอ้ยจะไปแอร์นี่ ชนิดที่บอกว่าเหงื่อไหลเลยละแอร์รถตู้คันนั้น นี่ก็เปลี่ยนไปอย่างก็เออนี่นะว่า อาจารย์จะไป เอ้ เวียดนาม เนี่ยอาจารย์จะไปเวียดนามนะว่า จะไปเนี่ยจะไปดูหัวใจของหลวงพ่อที่พลีชีพเพื่อพุทธศาสนาไง นั่นคือที่ว่า เผาให้ลูกศิษย์เผาร่างตัวเองก็เพื่อจะรักษาพุทธศาสนาไว้ในไอ้ ประเทศนะประเทศไอ้น่ะ เออนั่นแหละเวียดนามนั่นน่ะ แต่ว่าไม่ไหม้นะ หัวใจไม่ไหม้เผาไงก็ไม่ไหม้อ่ะ อันนี้ ก็ถามเนี่ยถามเมียเจ้านั่นเจ้าโอนั่นน่ะ เจ้าโอก็บอกว่า รู้จักดีวัดนี้นะ อ่าเพราะว่าเขาเขาก็ได้ไปกราบไปไหว้อยู่ นี่ก็พอดีนั่นแหละว่างั้นตอนแรกก็ไปไปนะที่เวียดนามเอาได้เมียคนเวียดนาม <coughs> เตรียมพร้อมจะไปก็เหมารถเรียบร้อยนะแต่ค่ารถเท่าไหร่แล้วลูกว่าเอ้ยผมพาไปเองผมเคยไปตลอดตลอดว่างั้นนะ หนึ่งหมื่นบาทโอ้ก็มันก็พอไปนะ เออค่ารถหนึ่งหมื่นบาท เลยมาทำพาสปอร์ต เอาไปมาโควิดมายุ่งก็ยุติเลย ตอนนั้นก็ หลายหลายประเทศน่าจะไปนะ นี่แหละที่เจตนาที่สุดก็คือนี่แหละเวียดนามนี่แหละ ก็อยากไปเห็นนี่อยากไปกราบไปไหว้ด้วยที่เขาว่าความจริงจังหรือว่า ความสัตย์ความจริงขององค์ท่านนี่ที่ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาพุทธศาสนา เพราะศาสนาอื่นเข้าไปครอบงำประเทศในปีศูนย์ห้าหรือไงนี่แหละนะ เออนั่นแหละศูนย์ห้าศูนย์หกหรือไงนี่แหละ อย่างนั้นท่านก็เพียรพยายามที่ทำยังไงศาสนาพุทธจึงจะอยู่ได้เขาให้ ธงธรรมจักรลง อืมแล้วก็ให้ ชาวพุทธเราไปนับถือศาสนาเขาไง อันนี้พวกพระพวกบาสุติกาเราก็รวมตัวกันเขาก็ถือว่าเป็นกบฏเขาฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งเลย ที่เขาถ่ายภาพมาโอ้น่าสงสารนะ อันนี้ก็ท่านก็เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยเตรียมตัวจะทำยังไงดีก็จะว่าไอ้ ชาวพุทธเราจะอยู่ได้อย่างสบาย ก็เลยเขียนจดหมาย ถึงผู้ที่ ปกครองประเทศผู้ที่ยึดอำนาจนั่นแหละ คือเขาล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์สถาบันลงไง เขาก็ตั้งตัวเองเป็นประธานาธิบดีขึ้น ถูกต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าสถาบันนี้ถูกทำลายนี่ พระพุทธศาสนานี่อยู่ยากนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์นี่เราต้องเข้าใจตัวนี้ด้วยนะ ในเวลาที่ <coughs> เวลาที่ไอ้ ท่านเขียนจดหมายไปแล้วก็ขอเขาว่าให้เลิกทำลายทำลายพระพุทธศาสนาซะว่างั้นนะ แล้วก็ เขากำลังเดิน รวมตัวกันอยู่พวกพระท่านก็ นั่งรถไปแล้วก็ลงในบริเวณนั้นก็ไม่เจตนานั้นผู้ที่พาผู้ใกล้ชิดท่านก็นั่งภาวนาเลยนะนั่งภาวนาเขาก็เอาน้ำมัน ราดเลยนะราดไปทั้งตัว ราดไปเป็นถังเลยนะเขาถ่ายภาพไว้นี่ราดเป็นถังแล้วก็จุดไฟเผา ไม่ไม่ไม่ยอมล้มนะนั่งขัดสมาธิดูที่ โห มันใช่ยังไงล่ะเรานี่หมอบหมอบนะผู้ไทยนะ เห็นความสัตย์ความจริงขององค์ท่าน เนี่ย มันเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับพระพวกเรานี่มันแตกแตกต่างกับเราฟ้ากับดินไง นี่ เวลาไฟไหม้ไปไหม้ไปไหม้ไปจนไหม้จนจนเกรียมแล้วร่างก็ค่อยเอ็นลงแค่นั้นเอง เวลาที่ไฟไหม้อย่างลุกโพลงขึ้นอยู่ที่สดๆร้อนๆนั้นโอ้นี่ร่างนี้แน่วเลยนะ นี่ไม่ทกทานเลยคือสละเลยสละชีวิตเพื่อรักษาพุทธศาสนาลูกลองคิดดูสิอย่างนั้นหัวใจเขาเผายังไงก็ไม่ไหม้นะอุทัยนะ เผายังไงก็ไม่ไหม้ เราก็เลยมันมันคล้ายๆว่ามันถึงใจเราดีไงเราก็อยากไปกราบ พอเป็นอุทาหรณ์สอนใจ นั่นน่ะไม่ใช่ว่าไปกราบเพื่อเป็นสิริมงคลนะเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจไงอุทัย ว่าในกาลครั้งหนึ่งยังมีผู้ที่กล้าในพุทธศาสนารักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เออซึ่งพุทธศาสนานี่เราเลยอยากจะเห็น อยากจะเห็นจะไปกราบหัวใจ องค์ท่านนั่นแหละเจตนานั้นก็เลยเตรียมพร้อมว่าจะไปประเทศเวียดนามบ้างพม่าบ้างพอพม่านี่ก็ ศึกษาแล้วก็เออ เกศาของพุทธเจ้าแปดเส้น ของปาณิสองพี่น้องในสมัยที่พระพระองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ๆปาณิสองพี่น้องก็เอามา เอามาไป <coughs> ถวายข้าวสตูก้อนสตูผง แล้วก็ขอเป็นสิ่งของที่ระลึกพระองค์ก็เลยลูบ พระเกศาลูบ ปั๊บแล้วพระเกศาก็ร่วงมาแปดแปดเส้น อย่างนี้ก็เลยพากันดีอกดีใจก็จะเอาขึ้นเรือข้ามน้ำเพื่อจะมาประเทศพม่า ทำนองนี้แหละเอาขึ้นเรือเพราะเป็นผู้ที่ไปค้าขายทางเรือ ตอนนี้พญานาคที่ นี่นี่ น่าเกลียดอยู่นะพญานาคนี่มาขโมยเอา เขาใหญ่อย่าง มาขโมยไปตั้งแปดเส้นเลยนะ นี่เราเรานี่ไม่ได้ถามลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ที่พวกเป็นพวกกายที่พวกอะไรนี่ เราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่านี่มันมีจริงไหม ที่เมืองบาดาลนี่นะที่บอกว่าพระเกศาของพุทธเจ้านี่ที่บอกว่าพญานาคขโมยไปนี่ไง เออทีนี้พอขโมยไปแล้วก็ขึ้นมาอีกเหมือนกันนะ แปดองค์เหมือนกันนะแปดเส้นแปดองค์ ก็เลยไปทำชเวดากอง เขาก็เลยอยากไปกราบนี่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะถ้าพูดที่นิดหน่อยนี่โอ้พอก็ไปชเวดากองคิดอยากจะไปอินเดียแล้วตอนนี้ <laughs> ไปแล้วเราเนี่ยนะช่วงนั้นกำลังคึกเขิม พอไปทำไม่ ไอ้นี่แหละไปทำไอ้ไอ้เนี่ย อะไรล่ะเขาเรียกกันนะ วีซ่าวีเซอร์นี่แหละ ทำได้ว่าหลวงพ่อต้อง เอ่อได้ยศ ได้ไอ้นักธรรมนั่นนักธรรมนี่ว่าอย่างนี้นะ แล้วหลวงพ่อก็ต้องมีการรับเซ็นเซ็นจากพระผู้หลักผู้ใหญ่จะ หยุดเลยเนาะ ไม่ไป ไม่ไปเลย ผู้ชาย พอได้ยินว่าจะต้องไปหมอบคานไปขอ จาก พระ จากจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างหยุดเลยไม่ไปดีกว่า สถานที่ที่สถานอยู่ในใจเรานี่เลย กลับมาเลยไม่ไป ถ้าจะไปงั้นไม่ไปลูกเทก็เลยว่าอันหลวงปู่ไม่ต้องหรอกลูกจะเป็นผู้ที่ไปเองว่าเออถ้าลูกไปเองนี่เราเราก็ยอมรับนะพูดไทยแต่จะให้เราไปนี่เราไม่ไป อันนี้เราไม่มีทิฏฐิมานะใดๆนะเราพูดเราพูดให้ฟังตรงๆแต่เราเห็น ผู้ที่ที่เราจะไปกราบไปไหว้นี่ไปคุกเข่าขอเข้ามานี่ ไม่มีศีลธรรมเลย ใจมันไม่ลงเลยพอพูดตรงๆนี่ ขอให้มีเรื่องหลักธรรมหลักวินัยพอจะเป็นรูปเป็นร่าง แห่งพุทธศาสนาก็ยังดีนะ ไม่ได้ไม่มีเลย นะ สารวัตรที่จะทำเนี่ยแม้แต่ของประเคนนี่เจ็ดวันวันหนึ่งกับคืนหนึ่งหรือตลอดกาลนี่กาลิกสีนี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ เราจะว่าไงอ่ะ จะให้เราคานไปกราบขอกมาแล้วเผื่ออยากให้เขาเซ็นให้เฮ้ยกูไม่ไปดีกว่า นั่น ลงปั๊บเลยขวางปั๊บเลย นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ในของพวกนี้นี่นา มันอยู่ที่ตรงใจตรงนั้นตรงใจตรงไหนก็ปั๊บเลยลงตรงนั้นไม่ไปอีกเลย ทีนี้ก็ทางด้าน ลูกก็เลยว่าไม่ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าลูกจะทำเองลูกจะไปเองเออถ้าลูกไปเราก็ยอมรับนะ แต่จะให้เราไปไม่มีทางอ่ะ ไม่ได้ก็คือไม่ไป นั่น ไปแล้วไม่ไม่ใช่ว่าได้มรรคได้ผลนี่เราว่างั้นนะ นั่นมันก็เป็นความจริงที่เราพูดจริงนะ มรรคผลมรรคนิพพานมันอยู่ที่นั่นนี่ ไม่ได้อยู่ที่เวียดนามนี่ไม่ได้อยู่ที่พม่านี่เพราะว่างั้นนะไม่ได้อยู่อินเดียนี่ พระพุทธเจ้าก็วางไว้แล้วซึ่งธรรมซึ่งแม่มันอยู่ที่ใจตรงนี้นี่ จบเลยตรงนั้นก็เลยเราไม่ไม่ไม่ขวนขวายอีก นี่ก็พอดีโควิดมาพอดีก็คือจบไปเลยนะ แต่จะได้ไปหรือไม่ได้ไปตอนนี้ก็เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ก็แล้วแต่ ถ้าบอกถ้าที่บอกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็เพียรพยายามในในช่วงบั้นปลายท้ายที่เราที่บอกว่าไม่มีโควิดโควิดเข้ามายุ่งนี่นะเราก็อาจจะ อาจจะพิจารณาใส่ตองในทั้งนั้น อืมอันนี้เราจะบอกให้เราไปนี่ไปขอโน่นไปขอนี่กับครูบาอาจารย์นี่คือเราไม่ไปไม่ใช่อุปนิสัยเรา มันเป็นยังไงเหรอในความรู้สึกคือเราไม่ได้บวชมาเป็น ผู้ขอถึงระดับนั้น ขอเพียงบิณฑบาตฉันช่วงเช้านี้ก็มันก็หนักนะใช้กันแล้วนะกับเราลูกศิษย์ลูกหากับผู้ที่เคารพเทิดทูนเรานี่ นี่เราก็อ่อนน้อมถ่อมตนขนาดนั้นนะไม่ใช่ว่าเรานี่ไม่เป็นเหมือนพระรูปอื่นนะ เนี่ย มันจะว่านี่เป็นครูเป็นบากันมาแล้วจะวางมากอย่างนี้ไม่ไม่มีนะเรานี่นะใจเรานี่ไม่เหมือนหมู่นะ เห็นความสำคัญก็คือหลักธรรมหลักวินัย เห็นความสำคัญก็คือพวกพระเราพระเถรเณรจีอุบาสิการวมกันรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย นั่นเรายังพูดหยอกคนนั้นคนนี้ก็เผื่อว่าจะให้เขามีกำลังใจในการใส่บาตรทำบุญ และเมื่อที่เราต้องที่บอกว่าออกแบบสุดจริงๆในภายภาคหน้าต่อไป เราก็จะได้พร้อมใจกันไง นี่นี่นิดหน่อยนะนี่ข้างหน้าหนักกว่านี้นะอุทัยนะ นี่นิดหน่อยนะนี่นิดหน่อยนะนี่เราเรารู้ว่านิดหน่อยเรารู้ว่าข้างหน้าหนักกว่านี้นะ แบบทหารชากันที่นี่ที่บอกว่าเรานี่ต้องสู้แบบชีวิตแรกชีวิตแรกเลยเพราะข้างหน้าจะหนักกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อแม่ครูอาจารย์นี่ผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลท่านก็แก่ชราภาพไปแล้วใช่ไหมล่ะ การที่จะออกเทศนาสั่งสอนก็รู้สึกว่ายากลำบาก มันก็อยู่ตามธาตุขันธ์ที่มันแก่ชราภาพตามนั้นนั่นผู้ที่ขึ้นมาใหม่ก็ อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะก็เรายังไม่ได้รู้จักพ่อแม่ครูอาจารย์เท่าไหร่ ที่พอเราออกมานี่เราก็จะมองดูที่ธรรมที่วินัยโดยใจเดี๋ยวเราไม่ได้มองดูที่อื่นนะ ไอ้เรื่องอื่นแล้วค่อยคุยคุยกันนะอุทัยเอาธรรมวินัยวัดซะก่อนเพราะศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไปสอนอย่างอื่นไปสอนเราจะบอกว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือพรรษาเข้ามายุ่งนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะตัวนั้นนะ นี่เพราะเราถูกพ่อแม่ครูอาจารย์ซัดเราด่าเรา ตลอดตลอดมาตั้งแต่ที่ก้าวแรกที่เราออกบรรพชานู่นหรือตั้งแต่เป็นพระขาวนู่นนะ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงดูด่าว่าเก่าตามทางตวินัยด้วยนะไม่ได้พูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลด้วยแล้วก็ประมาทเรื่องมรรคเรื่องผลด้วย นั่นแล้วจึงมันจึงยังไงล่ะมันจึงขวางอยู่ในจิตในใจเราตั้งแต่นู่นที่เป็นพระขาวนู่น เออนะพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลนี่พูดถึงแต่เรื่องการที่จะหาอยู่หากินไปธรรมชาติธรรมดาของการที่บวชมาแค่นั้นเอง จะยังไงจึงจะไอ้มีลาภสักการะมีคนสรรเสริญเจิญเจ้าก็แค่นั้นเองไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่มีตอนนั้นขนาดพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปอยู่กับ สายวัดป่าแล้วนะอยู่กับหลวงปู่ขาวก็มี เออไม่ใช่ธรรมดานะเด็กเวลาที่ออกมาพูดออกมาไอ้อบรมบ่มนิสัยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคนละโลกนะคนละขั้วโลกหรือคนละจักรวาลคนละมิติเลยแล้วมันจะเข้ากันได้ไงอีกผู้หนึ่งหวังมรรคหวังผลอีกผู้หนึ่งหวังเปรตหวังผีนี่นั่นลองลองพิจารณาดูสิจะให้เราได้ไปลงไปกราบไปหมอบให้กับพวกเปรตพวกผีเราไม่หมอบเราเข้าใจอย่างพ่อไม่หมอบนี่ เราจำที่หลวงตามหาบัวเทศนี่ถ้า ไอ้ถ้ากราบส้วมกราบฐานเราไม่กราบนี่หลวงตามหาบัวใช่ไหมล่ะเพราะว่าพระไม่มีธรรมไม่มีวินัยเปรียบเสมือนส้วมเปรียบเสมือนฐาน นี่หลวงตาท่านเทศไว้เราก็ฟังฟังด้วยความเคารพนะแต่ให้เรากราบส้วมกราบฐานเราไม่กราบ นี่เห็นไหมล่ะอันนี้เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นไงที่ซัดกันกับองค์หลวงตานี่ไงเออองค์หลวงตาก็ไม่ลงนี่ใช่ไหมล่ะแล้วเรากราบส้วมกราบฐานที่เราไม่กราบโดยเด็ดขาดที่หนึ่งไม่มีสองเลยเนี่ยเอาตายวัดเลยท่านเป็นอย่างนั้น เราไม่ทำลายศาสนา นั่น เราไม่กราบพระเทวทัตไม่กราบส้วมกราบฐานโอ้เราฟังแล้วนี่ถึงใจนะนี่เนี่ยนี่เดี๋ยวพวกเรามีแต่กราบส้วมกราบฐานกันนั่นเห็นว่าโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองก็กราบไปหมดกราบไปหมดอ้าวก็จะบอกว่าอ้าวก็ถือว่าอืมไอ้รักษาพุทธศาสนา สืบทอดพุทธศาสนาสืบทอดแบบไหนล่ะ นี่ เห็นว่านี่มีโยมเขาพูดเขาก็พูดดีนะ หลวงพ่อว่า ธรรมดาเนี่ยต้นร่มโพร่มไทร มันก็ต้องมีราก แก้วรากฝอย มีเปลือกมีกระพี้เป็นของธรรมดานั่นแหละว่าเพราะการเทศเรามาแรงไอ้สัตว์ไงมันไม่มีความเคารพศรัทธามันบวชมหายมาแล้วสิกขาลาเพศไปเสียเราบ้างงั้นมันก็เป็นถือศาสนาอื่นนู่น โยมคนนั้นก็เลยพูด ว่าหลวงปู่เจ้าขาว่างั้นนะ ก็ธรรมดาต้นโพต้นไทรมันก็ย่อมมีรากแก้วรากฝอยว่างั้นแหละ เออถ้ามันมีรากแก้วรากฝอยมันก็ดีที่ใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่ใช่รากฝอยที่ นั่น มันเป็นเชื้อโรคที่ทำลายต้นโพรู้เข้าใจอย่าง อย่าพูดคำนี้นะพูดคำนี้เรามันแสลงในใจเรานะ เราพิจารณาดูแล้วนั่นแล้วลูกเขาบอกว่าเออมันก็เป็นรากแก้วรากฝอยนะหลวงปู่นะก็ธรรมดาละว่างั้นมันไม่ใช่รากแก้วมันไม่ใช่รากฝอยที่ใช่ไหมล่ะนั่น มันเป็นเชื้อโรคที่ทำลายต้นโพต้นไทรที่ นั่นเราคิดอย่างนั้นเราไม่ได้คิดเหมือนหมูนะ เนี่ยบางคนก็บอกก็มีบ้างก็มีพระดีพระชั่วมันก็มีพระ เลิศพระประเสริฐมีผู้ทรงมรรคทรงผลไม่ทรงมรรคทรงผลมีผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย ผู้ที่ไม่ทรงธรรมทรงวินัยมันก็มีรากแก้วรากฝอยเขาคิดไปอย่างนั้นไงแต่เราไม่ได้คิดเหมือนหมูนี่เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะ นั่นน่ะ เราคิดว่าไม่ใช่รากแก้วไม่ไม่ใช่รากฝอยนี่ใช่ไหมถ้ารากฝอยนี่มันก็ยังจะสามารถทำให้ต้นโพต้นนี้นี่ร่มเย็นและก็สูงต่างหากได้นะ มันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันทั้งรากแก้วรากฝอยอันนี้มันไม่ใช่รากฝอยมันเป็นเชื้อโรคทำลายต้น ศรีมหาโพธิ์นี่ต้นมหาโพธิ์ใหญ่นี่ใช่ไหมผู้ใหญ่มันเป็นอย่างนั้นแหละอ่าเดี๋ยวจะทำอะไรก็ทำเลยไม่รู้บุญไม่รู้บาปแล้วจะบอกว่าเป็นรากฝอยได้ยังไง เรานึกตึกตองดูก็ขอให้ลูกหลานเขาฟังด้วยนะเนี่ยหลวงปู่หลวงตาก็สาธุด้วยนะแต่หลวงปู่หลวงตามานึกตึกตองดูนะลูกหลานนะอืมหลวงปู่หลวงตาว่ามันไม่ใช่รากฝอยนะมันเป็นเชื้อโรคทำลายต้นโพต่างหากไง เออแต่รากฝอยนี่ก็คืออย่างให้อะไรว่าซับซึมซับพวกไอ้ แร่ธาตุต่างๆให้กับต้นคือช่วยกันไงอ่ารากแก้วก็ ดูดซึมซับพวกอาหารที่ลึกลงไปเอ้าพวกรากฝอยก็ดูดซึมซับอาหารที่อยู่ที่มันสูงขึ้นมาที่ที่ตื้นๆนี่ใช่ไหมล่ะอันนี้วันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดที่ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่รากฝอยอย่างนั้นที่มันเป็นเชื้อโรคที่ อ้าวถ้าว่าจะดูดมันก็ดูดยาพิษทำลายต้นโพให้พินาศไปที่ นั่น พุทธศาสนาก็ค่อยจมไปจมไปที่นั่นเรานึกถึงต่ออย่างนั้นนะเออลูกเขาก็พูดดีนะเออลูกเขาก็พูดดีออกมาก็สาธุนะเออมันเป็นความคิดโลกไม่เป็นความคิดแต่เรามานึกถึงตอนดูแล้วว่ามัน มันเป็นรากฝอยได้มันก็ดีถ้าว่ารากฝอยก็คือผู้ที่รู้บุญผู้ที่รู้บาป นั่น ผู้ที่มีความตั้งใจ หากยังไม่ทรงมรรคทรงผลนั่นเรียกว่ารากฝอย อันนี้มันไม่ใช่รากฝอยที่มันเป็นเชื้อโรคทำลายต้นโพคือพระพุทธศาสนาให้ล่มจมเข้าใจอย่างนั่นมันเป็นอย่างนั้นแหละเรามานึกตึกตองดูนะนี่นี่ ลูกเขาก็เพียรพยายาม เพราะวัดเราไม่มีไฟฟ้าไม่ไม่มีพวกเน็ตพวกเน็ตพวกอะไรใช่ไหมล่ะก็เปลี่ยนพยายามไปมาก็ เพราะ ลูกต้องการไลฟ์สด อ้าวแล้วแต่ลูกนะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไลฟ์สดไล่ ไล่แห้งไล่อะไรมันก็แล้วแต่แล้วเราว่าคือเราไม่รู้อะ แล้วก็อ้าวลองเปลี่ยนพยายามหาดูนะว่ามันจะใช้ได้ไหม เพราะว่า มันมีการคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้นี่เขาเรียกอะไรล่ะ เขียนขึ้นมาแล้วก็อ่านหนังสือเทศว่างั้นนะอุทัยเราเข้าใจยัง อ่านหนังสือเทศเนี่ยเอาไปเขียนไว้เขียนไว้แล้วก็อ่าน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 เพราะว่าเห็นว่าจับ กระดาษจับอะไร ตลอดตลอดเขานอกนั่นแหละเขาว่างั้นแหละ ลูกเขาก็เลยว่าจะทำให้เขาเห็นนี่แหละกลัวเขากลัวว่าเขาจะเป็นบาปเป็นกรรมว่าอย่างนี้นะไม่ได้คิดสิ่งอื่นนะก็กลัวเขาจะเป็นบาปเป็นกรรมมากขึ้นนะเฮ้ยก็ใครก็เทศได้ที่เขาบอกว่าก็เขียนไว้เขียนไว้ก็เห็นมองดูไอ้ไอ้หนังสืออยู่เรื่อยว่าอย่างนี้นะเข้าใจยังเออก็เลยว่ามองเห็นหนังสืออยู่เรื่อยมันก็เทศได้ที่พอเทศไปหลงลืมเดี๋ยวก็มองดูก็เทศต่อไม่ก็เทศต่อใครก็เทศได้เขาว่างั้นทำนองนี้แหละ ลูกเขาก็เลยเอ้าอันอย่างนั้นก็ อ่ะแล้วแต่ใจลูกนะก็ว่างั้นให้เขาเข้าใจเรื่องธรรมะบ้างเนี่ย ดีกว่าที่เขาจะไปตกนรกหมกไหมด้วยการประมาทธรรมประมาทวินัยแล้วว่างั้นเอาเพื่ออนุโลมเนี่ยอุทัยเนี่ยแล้วก็ค่อยที่จะ เนี่ย ดีขึ้นมานะ ก็เปลี่ยนอันนี้ใหม่เปลี่ยนไอ้สิ่งที่ ที่มันพอใช้ได้ก็เปลี่ยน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 ไปในช่วงระยะแล้วก็พอมีนะแล้วก็อ่ะพิจารณาตัวนี้มันมีเข้ามาได้ไหมนี่เข้ามาได้ไหมเออก็เลยลงตัวก็พอพอใช้ได้ หากแม้ว่าไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แต่ก็พอใช้ได้นะ จนน่นแหละจนไฟฟ้าเข้ามาแล้วค่อยว่ากันใหม่นะ นี่ตอนนี้โลกเขาก็วิ่งเรื่องไฟฟ้านะอุทัยนะ แต่เราไม่ไม่สนนะพ่อนี่ ไม่คิดเลย ไม่คิดอยากได้ อยู่อย่างนี้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนี่จะเอาไง แต่หลวงตาไม่เห็นมีมีแต่เครื่องปั่นตลอดตลอด จนโน่นจนออกทางข้อโลกนั้น เขาก็ต่อไฟฟ้าต่อแล้วก็ท่านก็อนุญาตนะพอคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเห็นความปลอดภัยของคน ส่วนนี้มากกว่าศาลาภายนอกก็อนุญาต ในสมัยก่อนนะคุณเฉลียวกระทิงแดงก็เป็นผู้ที่ดูแลก็ซื้อที่อีกพันกว่าไร่นี่เอาคุณเฉลียวซื้อที่หมดนะ ที่เป็นกำแพงแล้วก็คุณเฉลียวหมดนะ แต่ไม่พูดนะ เห็นหลวงตาเทศน์เท่านั้นเราจึงทราบก็นึกว่าเป็นบริษัทไหนหรือว่าเป็นผู้ผู้ผู้มีเงินกลุ่มไหนที่ที่ไหนได้มีเจ้าเดียวนี่ ไม่พูดนะซื้อเงียบซื้อเงียบ หลวงตาหลวงตาเขานี่ก็ทำบุญเป็นนี่เห็นไหมเขารู้จักกาลเทศะไม่ได้ทำบุญด้วยความโอ้อวดอ้างโอ้อวดใดๆเขามีเขาก็ทำทำทำตามตามความ ต้องการที่เป็นบุญเป็นกุศลของเขานี่เห็นไหมล่ะโอ้นึกก็นึกว่า เป็นส่วนของผู้ที่ทำบุญทางด้านอื่นที่ไหนได้ก็เจ้าเดียวนี่นะ ที่พันกว่าไร่นะ โอ้มันไม่ใช่หมดเงินไปน้อยๆนั่นนั่น เนี่ยที่เดี๋ยววันนั้นนี่เราเห็น ที่ไอ้ เนี่ย ท่านครูจารย์ลานกับครูจารย์จิรนาถออกมาไล่สดนี่แหละ เพราะว่าคนนี่วิพากษ์วิจารณ์ว่าคนคนนั้นก็ยักยอกเงินหลวงตาอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ครูจารย์ลานนี่นี่ครูจารย์ลานที่ เป็นผู้ที่ใกล้ชิดหลวงตาที่สุดนะหลวงตามหาบัวนี่จะจะไว้ใจที่สุด บอกเลยลานลานนี่นะนี่นะถ้าเราตายนี่ฟันเราอยู่นี่นะเกศาอยู่นี่นะอันนี้อยู่นี่บอกหมดนะเล็บอยู่นี่นี่ไม่มีใครทราบเลยนะ อืมของครูจารย์ลานนี่ในหลวงองค์ในหลวงเลยลงราชนีหรือทางด้านในวังไปนี่ ไม่ไม่อนุญาตคนอื่นนะอนุญาตครูจารย์ลานอย่างเดียวนะ แล้ววิทยุนี่ ของหลวงตานี่ทุกจุดทั่วประเทศนี่ ครูจารย์ลานเป็นผู้ดูแลไม่ไว้ใจใครเลยนะ โอ้เราก็เลยอยากเห็นวันนั้นเราไปแล้วก็ได้พาไปไทยหนึ่ง ผมก็อยากจะเห็นเฉยๆนะเห็นครูจารย์จิรนาถพูดให้ฟัง อยากจะเห็นก็เลยไปกราบ ท่านก็ไม่สนใจเพราะเราไม่อยากให้กราบต้องเดินหนีเข้าไปโน่นนะ แล้วก็เลยให้ตำรวจกับกลุ่มแล้วก็ไปเอาไปนิมนต์มานั่นก็เฉยโอ้ยไม่เป็นไรหรอก เนี่ยกราบหลวงพ่อสุธรรมก็แล้วไปละเราก็กราบแล้วหลวงพ่อสุธรรมแต่เราอยากเห็นครูจารย์ลานว่าหน้าตาเป็นยังไงทำไมครูจารย์มหาธีรนาถจึงยกย่องสรรเสริญ นี่จะออกมา เรื่องนี้แหละเรื่องเงินเรื่องทองนี่นะ อืมโอ้ ท่านบอกหมดเลยนะ เนี่ย เหมือนคุณเฉลียวนี่ หลวงหลวงตาครับ องค์หลวงตาต้องการทองคำกี่ตัน ไม่ต้องไปยุ่งกับทางโลกเขาหรอก คุณเฉลียวพูดเลยนะ เนี่ย เนี่ยหลวงตาจะต้องการทองคำกี่ตันกี่ตันล่ะผมจะซื้อให้เลยเนี่ยอย่าไปยุ่งกับทางโลกเขาเนี่ยอืม ว่า หลวงตาไม่คิดอย่างนั้นนะคุณเฉลียว เนี่ย อากัปกิริยาในการทำผ้าป่าช่วยชาตินี้เป็นเพียงอากัปกิริยา แต่เจตนาจริงๆก็คือต้องเอาธรรมะออกบั้นปลายสุดท้ายก่อนที่หลวงตาจะนิพพาน ดูสิ นั่น ที่นี่มันกว้างนะเฉลียวนะมันกว้างนะที่อยู่อย่างนี้มันก็จะไม่กว้างนะไปดูที่ ถ้าออกอย่างนี้มันจะกว้างนะ ขอสาธุด้วย มันไม่ใช่เจตนาอย่างนั้นนะคุณเฉลียวนะไม่ใช่ว่าเจตนาหลวงตาอยากได้ทองคำนะว่าอย่างนี้นะเจตนาของหลวงตาคือต้องการที่จะเอาธรรมะเรื่องมรรคผลออกออกออกก่อนที่หลวงตาจะละขันธ์แค่นั้นเอง ก็เหมือนเหมือนที่ไอ้นั่นแหละอืมอันที่คนว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็ก็ ตอนนั้นคุณจารานก็บอกหมดนะ อืมคือ คือดูถึงหญิงเล็กนี่นะหญิงเล็กนี่ มอบถวายปัจจัย พันล้านบาท ให้กับหลวงตา องค์ราชินีกับองค์ในหลวงเท่าไหร่ลืมแล้ว กี่ร้อยล้านละลืมแล้วเพราะนั้น คือมอบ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 ให้เลยในการออกพระป่าชูชาติ นี่ที่มีคนก็คนก็เลยไม่รู้เพราะว่าทางด้านทางไหนนี่ คือทำบุญด้วยความเคารพทำบุญด้วยความจัดความจริงตอนนั้นไงแต่ผู้ที่อยู่ภายนอกนี่ก็ทำบุญ ต้องการที่จะมีชื่อมีเสียงใช่ไหมล่ะนั่นแหละนี่ความคนเรานี่มันคนคนละอย่างนะ ผู้ที่เขาผู้ที่เป็นผู้ดีนะผู้ไทยนะผู้ที่ผู้ดีนะนี่เป็นคนละอย่างนะผู้ดีนี่นะ จะเพรียบพร้อมไปหมดนะ เนี่ยนี่ผู้ดีเป็นอย่างนั้น นี่เราก็มีนานแต่ตองดู เอ๊ะแล้วทำไมได้คนเรานี่มันจึงชอบอย่างนั้น เอาก็นานาจิตตังนะเราก็ไม่ได้ว่าเขาเหมือนบางบางที่นี่นี่พัดลมนี่นี่ พัดลมตัวเดียวนั่นนี่มองไม่เห็นใบมันเลยนะ มีแต่ชื่อนะอุทัย เออพัดลมตัวเดียวเนี่ย มีแต่ชื่อเขียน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  อืม ฮะ ไม่ได้ถามชื่อนี่ถามใบเท่าไหร่ล่ะใบละห้าชื่อเนี่ยนะ เออจะจะลายอลังการงานช่างเลยนะเข้าใจยังเสาศาลานี่ก็ชื่อพร้อมหมด เอาก็แล้วแต่เราไม่เข้าก้าวไก่นะจะพูดถึงว่าผู้ผู้ที่เป็นผู้ดีนี่ผู้ดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจจริงๆคือเขาพร้อมหมดแล้วไม่จำเป็นต้องเอ่ยตอนนั้นเพราะใจเขารับบุญกุศลแล้ว นั่นคือให้แล้ว นี่ เดี๋ยวก็ดูที่ไอ้ดูดูบิณฑิกาเศรษฐีใช่ไหมล่ะบิณฑิกาเศรษฐีซื้อซื้อที่ถวายดูที่ผู้ดีนะ เอาเงินวางเลยอุทัย เอาเงินวาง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 เอาทองคำวาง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 เอาซื้อที่เท่าไหร่นี่ไม่ได้ซื้อราคานะ เอาเอาวางเลยเรียงกันเลย ต้องการที่จะเอาเอาที่ตรงนี้ ไอ้สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้านั่นแต่เป็นที่นี้เป็นที่ของเจ้าเชษไง แต่เชษนี้นะว่าเป็นโอรสของพระราชาองค์หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดข้อก็มาท่านผู้รู้ด้วยไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เอาวางเนี่ยซื้อซื้อที่ไม่เหมือนหมูนะเอาเงินวาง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 ก็ว่าที่ ร้อยไร่ก็เอาเงินวางให้เต็มร้อยไร่เลยนะเรียงกันเลยนะ อีบิณฑิกาเศรษฐีขนาดนั้นนะอ่าตอนนี้เหลือนิดหนึ่งทางเข้าเนี่ยเหมือนกับทางเข้าเราเหลือนิดหนึ่งเจ้าเชษก็บอกอ๋อพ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 อขอที่นี่มาหน่อยเพราะจะทำประตูเข้านะ และจะขอ ถวาย อ่าเป็นบุญกับมหาเศรษฐีด้วยแต่ขอให้ ไอ้เขียนชื่อด้วยเนี่ยอ่ะนี่เห็นไหมล่ะ อันนี้ ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้ดีแบบสมบูรณ์แล้วตอนนี้นะนี่ผู้ดีไม่สนใจเลยนี่คือบิณฑิกาเศรษฐีเจ้านี้อยากเออไอ้เขียนชื่อให้หน่อยไอ้เขียนชื่อว่าไอ้ ไอ้ผู้ที่นี่มีแค่นี้นะแค่ที่จะทำประตูเข้านี่นะเออที่ของเจ้าเชษก็เลยชื่อว่าเชตวันเข้าใจยังนั่นแหละเออที่จริงวัดนั้นวัดวัดนั้นน่าจะชื่อของบิณฑิกะเศรษฐีใช่ไหมล่ะบิณฑิกะเศรษฐีไม่สนแล้วนี่ฉันได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเธอต้องการชื่อแค่นี้ก็เอาไปเลยที่ก็เลยเขียนป้ายวัดนั่นแค่นั้นแหละทางเข้าวัดนิดเดียวเนี่ยว่าวัดวัดของเจ้าเชษหรือว่าเชตวันเข้าใจยังนั่นแหละก็นั่นนี่ที่พวกเรานี่มันคนละอย่างนี้ เออไอ้นี่เราก็ไม่เขียนนั่นนั่นของไอ้ของประดิษฐ์กับ ครอบครัวเขานั่นนั่นนั่นไอ้ไอ้นั่นแล้วถามหน่อยประดิษฐ์นะเนี่ยเนี่ยไม่มีคำว่าไปเขียนไอ้อะไรโฆษณานะให้ใจเป็นบุญกุศลคือจบตรงนั้น นี่โครงช่างเข้ามานั่น เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เขาต้องการตอนแรกเราก็ว่านู่นเราก็จะทำอยู่ที่ออกพรรษานั่นเพราะว่าลม ลมมันพัดด้วยกัน ไม่ไผ่ใช่ไหมมันหลายปีมันก็เลยลมคืนไป ถ้าไม่มีลมนี่นี่มันก็คงไม่มี ประตูเข้านะเข้าใจยัง แสดงว่าก็ต้องขอบคุณคุณลมใช่ไหม เป็นกันแล้วเอาเลิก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 เอาสาธุสาธุ